สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่เว็บไซต์ดีๆ foodtravel.tv ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูกระเพาะปลาค่ะไปดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะก็จะมีเห็ดหอมนะคะเราแช่น้ำแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะเนื้อปูค่ะ กระเพาะปลานะคะ น้ำซุป1ถ้วยค่ะ ไข่นกกระทาต้มสุกแล้วนะคะน้ำตาลซีอิ๊วขาวพริกไทยค่ะน้ำมันหอย แป้งมันและสุดท้ายก็คือหน่อไม้หั่นเส้นค่ะ อย่างแรกที่ต้องทำนะคุณผู้ชมก็จะต้องเทน้ำซุปลงหม้อนะคะแล้วก็ตั้งเปิดไฟให้เดือดนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะปรุงรสกันค่ะ ด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเพาะปลาลงไปค่ะ ทีนี้เราก็จะต้องรอให้น้ำเดือดพล่านดีซะก่อนนะคะถึงจะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำซุปที่เราตั้งไว้ก็เดือดดีแล้วนะคะรวมถึงตัวกระเพาะปลาก็สุกดีแล้วเราก็จะใส่หน่อไม้นะคะลงไป ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ สำหรับกระเพาะปลานะคุณผู้ชมก็ จะต้องนำมาทำความสะอาดก่อนนะคะโดยที่นำกระเพาะปลาเนี่ยมาต้มในน้ำเดือดนะคะใส่น้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อยนะคะเพื่อดับกลิ่นคาว จากนั้นก็จะต้องเทน้ำทิ้งนะคะแล้วก็ต้มในน้ำเดือดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถึงจะได้กระเพาะปลาที่ไม่มีรสชาติที่เหม็นคาวหรือว่ามีกลิ่นคาวมากเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะเราจะต้องใส่ไข่นกกระทาต้มลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดอีกหนึ่งครั้งนะคะถึงจะเติมส่วนผสมของแป้งมันค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำซุปก็เดือดดีแล้วนะคะเราก็จะต้องใส่แป้งมันนะคะอันนี้เป็นแป้งมันที่เรานำไปละลายกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างที่ใส่ก็จะต้องคอยคนด้วยนะคะไม่งั้นแป้งมันเนี่ยจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ สำหรับสูตรกระเพาะปลานะคะถ้าคุณผู้ชมจดสูตรไม่ทันนะคะก็ไปคลิกดูได้นะคะที่ foodtravel.tv นะคะก็จะมีสูตรแบบละเอียดเลยนะคะ หรือคุณผู้ชมเนี่ยไม่แน่ใจว่าวิธีการล้างตัวกระเพาะปลายังไงไม่ให้มีกลิ่นคาวนะคะก็ไปดูได้ที่สูตรของการทำกระเพาะปลาผัดแห้งนะคะตรงนั้นก็จะมีการสาธิตให้ดูเลยนะคะในขั้นตอนของการล้างตัวกระเพาะปลาค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำซุปของเราก็เริ่มข้นดีแล้วนะคะ ทีนี้ก็ปิดไฟนะคะแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะกระเพาะปลาของเราก็เสร็จแล้วนะคะมาตักใส่ชามเสิร์ฟกันเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำไม่ยุ่งยากเกินไปนะคะ ผู้สูงอายุก็ค่อนข้างที่จะชอบนะคะสำหรับเมนูนี้ เวลาเสิร์ฟนะคะเราก็จะต้องโรยเนื้อปูนะคะนี่เป็นเนื้อปูที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะไว้ด้านบน จากนั้นนะคะก็โรยพริกไทยป่นลงไปค่ะ ใบผักชีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็ขอให้อร่อยกับเมนูกระเพาะปลาค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ